นี่เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองมาขี่ได้นะ ยิ้มยิ้มยิ้มโอ้โห นี่เป็นการเปิดประสบการณ์นะครับ ให้กับเพื่อนๆนะแบบ ได้ลองมาขี่เล่นดูนะครับ โอ้โหมินบอกนี่ตัวใหญ่นี่เพื่อนๆนี่แกะเต็มเลยอ่ะโอ้โหดูดิ โอ้ยแกะสวยๆอย่างนั้นเลยอ่ะโอ้ยตัวนี้นี่ขาวดำนี่สวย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 ตาแดงจริงตาแดงจริงโอ้ยสวยสวยสวยอ่ะมินยื่นให้เขาเลยครับ อุ้ยนี่นอนเล่นอ่ะอุ้ยดู แสนรู้แสนรู้
มินิน ฟินเฟอร์
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มินินอยู่ที่ พันสุขฟู้ดแอนด์ฟาร์มเพื่อนๆนี่เป็นรูปรองเท้ายักษ์นี้เลยแบบข้างหลังมินินเขาเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้มินินเขาจะพาไปดูนะว่าพันสุขอะฟู้ดแอนด์ฟาร์มอะมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ มินินพร้อมยังพร้อมยัง ไปลุยกันเลยไปเลยไปเลยนี่ตามมินินไปเลย ตอนนี้มินินอยู่บนสะพานแล้วนะเนี่ยข้างหน้าเนี่ยเป็นมินินเป็นโรงนาเห็นไหม นี่เป็นโรงนาเลยโอ้ดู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 นี่บนสะพานนี่ โอ้ย นี่บรรยากาศแบบกำลังดีเลยนะนี่อบอุ่นอบอุ่นนะนี่อยู่หน้าโรงนาแล้วนะครับ อะไรเหรออ๋อนู่นมีซันตาคลอสด้วยอ่ะเพื่อนๆนี่ เหมือนเป็นบ้านโรงนาหรือเปล่าเนี่ยฮะเนี่ยพันสุขฟาร์มนะ
Okay.
ไหนข้างในมีอะไรมินิน
มินินฟิน
โอ้ยนี่มีจุดถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะครับ อะไรอะทำไมอะ อ๋อมีบอกมีดอกไม้ทำให้จามเหรอโอ้โห ข้างในบ้านฟาร์มเนี่ยโอ้โหดูดิ มีจุดถ่ายรูปเยอะแยะไปหมดเลยนะเนี่ยโอ้โหมินินลุยไหนต่อไปลุยไหนต่อ ไหนอะไรอ๋อนี่มีตะกร้าไข่ด้วยนะนี่โอ้โหนี่มีกระดิ่งด้วยมินินนี่ กระดิ่งนี่ โอ้โหมีเสียงด้วยเห็นไหมโอ้โห welcome welcome โอ้โหนี่ตู้จดหมายแบบคลาสสิกนะเนี่ยโอ้โห นี่มินินมีโซนให้อาหารแกะด้วย โอ้ยนี่มีตู้โทรศัพท์นี่ลอนดอนนะฮะ โอ้โหนี่เป็นบ้านถังเบียร์มินินดูสิ โอ้ยดูสวยงามสวยงาม นี่เพื่อนๆเดี๋ยวมินินเขาจะเอาหญ้าเนี่ยป้อนแกะนะ โหต้นใหญ่มากเลยมินินฮะ มา โอเคโอเคอ่ะเอาไปทีละต้นไป
มินินฟินเฟอร์
โอ้ยนี่มันออกมาจากคอกเลยอะตัวเนี้ยโอ้โหดู โอ้โหดูสิตัวนี้ถ้าทางโซนนะดูดินี่มินินกำลังป้อนยามินินเดินเข้าไปอีกเดินเข้าไปอีก เดินเข้าไปอีกเลย โอ้ยมินินบอกนี่ตัวใหญ่นี่เพื่อนๆนี่แกะเต็มเลยอ่ะโอ้โหดูดิ โอ้ยแกะสวยๆอย่างนั้นเลยอ่ะโอ้ยตัวนี้นี่ขาวดำนี่สวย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 อ๋อมินินอยากให้กินเหรออ่ะ นี่โอ้โหกินมันดึงไปเลยฮะอ่ะมินิน เดี๋ยวนี่เขามารอแล้วตัวเล็กนะ นี่ตัวเล็กเขามุดออกมาเห็นไหม
มินิน
โอ้ยนู่นแย่งกันใหญ่เลยมินินนู่น พอป้อนมั่งพอป้อนมั่งโอ้โห โอ้โหนี่กินกันอร่อยอร่อยนะโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้อ่ะมินิน อ่ะมินินบอกอ่ะคราวนี้ขอป้อนอ่ะ นี่เป็น ต้นสุดท้ายแล้วอ่ะมินิน
มินินฟินเฟอร์
อ่ะป้อนเลยป้อนเลย แกะลุมกินกันเลยอ่ะโหดูดิ อร่อยมากอ่ะโหดู โอ้โห นี่แบบหญ้าของโปรดเลยนะเนี่ยโหดูสิ กินกันอย่างสนุกสนานนะ หลังจากป้อนหญ้าเสร็จเราก็ต้องล้างมือนะในช่วงโควิดแบบนี้นะครับ
Okay.
อ่ะไปไหนต่อ
จะอร่อยนะ
ไปไหนต่อไปไหนต่อฮะ ออกไปหาม้าตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นมีม้าแคระนะเพื่อนๆเนี่ยม้าแคระนี่เพื่อนๆนี่โอ้ยนี่เหมือนม้าจริงๆเลยอ่ะไม่ใช่เหมือนม้าตัวใหญ่ๆนะแต่มันตัวแคระนะเนี่ยตัวเล็กๆน่ารักเนี่ยโอ้โหนี่ โอ้ตัวนี้สีเทาสีเทา โอ้ย นี่อยากขี่ม้าไหมชอบขี่ม้าไหม จริงป่ะไม่กลัวเหรอโอ้โห มีเพื่อนๆมาป้อนแครอทด้วยอ่ะโอ้โหดูม้าน่ารักมากเลยอ่ะ โอ้ดูดินี่นะน่ารักน่ารักนี่ครับเพื่อนๆมีจุดจำหน่ายคูปองนะให้ขี่ม้าแคระเนี่ย หมุนนะ3 รอบเนี่ย50 บาทนะเดี๋ยวมินินเขาจะมาลองดูนะนี่เป็นครั้งแรกของมินินเลยใช่ไหมที่เคยขี่ม้าแคระใช่ไหม ขี่คนเดียวด้วยนะรอบเนี้ย เคยขี่กับแม่นะแต่ว่านั้นเป็นม้าแบบริมชายหาดนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามินินเขากล้าขี่หรือเปล่า นี่มินินเขาจะไปขี่ม้าแคระแล้วนะโอ้ย โอ้ยเป็นไงเป็นไง ชอบใจชอบใจ โอ้มินินนะ
มินินฟิน
นี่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  มีพี่ๆเขาคอยช่วยด้วยนะ ดูสิ โอ้เป็นไงมินินโอ้ชอบยิ้มยิ้มหวานเลยฮะ โอ้ขี่ม้าแคระครั้งแรกของมินินนะครับ โอ้เป็นไงเป็นไงโอ้มินินชอบชอบ นี่นะ3 รอบ50 บาทนะเพื่อนๆนี่ นี่เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองมาขี่ได้นะ ยิ้มยิ้มยิ้มโอ้ นี่เป็นการเปิดประสบการณ์นะครับให้กับเพื่อนๆนะแบบ ได้ลองมาขี่เล่นดูนะครับ เรียบร้อยนะเป็นไงมินินสนุกนะ โอ้ยดูไม่อยากลงเหรอไม่อยากลงเหรอฮะ เรียบร้อยครับมินินลงมาเรียบร้อยเป็นไงมินินเป็นไงสนุกใช่ไหมโอ้ชอบเลยใช่ไหม โอ้ยหมุนอย่างงี้นะสนุกสนานเลยอะโอ้ชอบเพื่อนๆตรงนี้เป็นโซนแบบ ม้าใหญ่อะเป็นม้าใหญ่นะจากเมื่อกี้ที่มินินเขา ขี่ม้าแคระนะตรงนี้เป็นโซนม้าใหญ่นะครับนี่ มีขี่ม้าตรงจุดนี้ด้วยนะตอนนี้เราอยู่โซนกระต่ายนะเพื่อนๆนี่ Bunny Cottage นะ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะ มินินจะเข้าไปดูนะว่าเป็นยังไงนะกระต่ายอยากป้อนแครอทกระต่ายไหมครับ ไปนี่กระต่ายแบบแสนรู้แสนรู้อุ้ยมาดมมาดมมาดมขนนุ่มใช่นี่มาจุ๊บจุ๊บมินินนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้นี่เต็มเลยเพื่อนๆนี่กระต่ายเต็มเลย โอ้ยนี่แบบโอ้ยนี่ โอ้ยแบบอยู่ ตามพื้นเต็มเลยอะ
เขาชมบ้านกระต่ายด้านนี้ได้นะคะเข้าชมฟรีนะคะ
โหนี่ตรงนี้ เป็นอุโมงค์กระต่ายอ่ะโหดูมินินวิ่งขึ้นไปข้างบนแล้วฮะ โห ตัวนี้หลบร้อนหลบร้อนเหรอ โหนอนแบบสบายเย็นๆเลยนะ นี่มินินเต็มเลยนี่ โอ้เยอะแยะเยอะโอ้ยวิ่งแบบวิ่งเร็วมากเลยอ่ะ อ๋อมินินมาให้ตัวนี้เหรอที่บอกตัวตาแดงเหรอโอ้ยนี่มาแย่งมาแย่ง
ตาแดงในวุ้น
มาแย่งมาแย่งมาแย่งนะ โอ้ดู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 
เอาคำนี้
โอ้นี่ตัวใหญ่อุ้ยนี่หูตกตัวหูตกอ่ะมินินหนีบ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  นี่ใช้ที่หนีบหนีบแครอทนะแล้วก็ยื่นให้เขานะ
ตัวตาแดงอยู่ในนั้น
อ๋อมินินเขาชอบตัวตาแดงเหรอ ส่วนมากตัวตาแดงจะเป็นกระต่ายสีขาวนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวมาดูซิว่า มาใช่หรือเปล่าว่าสีขาวหรือเปล่า นี่ไงเป็นตัวสีขาวนะ โหนี่เขาอยู่ในอุโมงค์ลึกลับนะดูมินินก็ยังหาเจอนะเนี่ยอู้ตาแดงจริงๆด้วยเพื่อนๆดูดิ อู้ตาแดงจริงตาแดงจริงอู้สวยสวยสวยอ่ะมินินยื่นให้เขาเลยครับ อุ้ยนี่นอนเล่นนะอุ้ยดู แสนรู้แสนรู้ อู้ดูมินินจะยังไงมินินป้อนเขาสิ เดี๋ยวเราโยนให้เขากินเลยอ่ะกิน กินนะเห็นไหมมินิน นี่กินใหญ่กินใหญ่เลยฮะเขาไม่ดุเขาไม่ดุเขาเชื่องนี่ อ่ะกินเลยนี่เขาอยู่ในบ้านเขาไง โอ้ออกมาแล้วออกมาแล้วอุ้ยนี่สวยมากตัวนี้สวยมาก นี่หนีบแครอทต่อนะครับ หนีบหนีบดีๆดีไม่ดี ให้ตัวไหนให้ตัวไหน
มินินฟินเฟอร์
อ๋อไอ้ตรงนี้เหรอหูตกเหรอตัวหูตกอีกแล้ว โอ้ยตัวนี้ขโมยขโมยขโมยไปแล้วขโมยไปแล้วโอ้ไวมากตัวนี้ไวมาก นี่มินินป้อนตัวหูตกนะครับนี่สงสัยชอบตัวหูตกนะมันน่ารักนะเนี่ย โอ้โหเป็นไงสนุกสนานนะ เอาอีกเอาอีกเอาอีก นี่ให้ทั้งก้อนเลยข้าวโพดข้าวโพด กินไหมกินกินอุ้ยตัวนี้กินข้าวโพดไปแล้วอ่ะโอ้โหชอบชอบชอบให้กินกับตะกร้าเลยเหรออู้ตัวนี้บุกตัวนี้บุกมาอู้ยยังไงจะทันหรือเปล่าจะหนีทันหรือเปล่าฮะ โอ้ โหนี่มาอีกแล้วมาลุมอีกแล้วมาลุมอีกแล้วอู้เต็มเลย โอ้ย นี่นะเป็นความสุขนะเนี่ย ความสุขของมินินในพันสุขฟู้ดแอนด์ฟาร์มนั้น กับการเนี่ย ไล่ป้อนกระต่ายนะกระต่ายบอกว่าอุ้ยขอบคุณมากเลยนะที่มาป้อนเราเนี่ยเราหิวมากเลยเนี่ยฮะ เราได้กินแครอทอร่อยอร่อยนะเนี่ยของโปรดเราเลยนะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวชอบใจชอบใจใหญ่เลยโอ้นี่เลือกกินเลยเหรอ โอ้โหดูสิ มินินบอกกินให้อร่อยเลยนะตอนนี้มินินก็อยู่ในบ้านกระต่ายอีกโซนหนึ่งนะเพื่อนๆนี่ที่ตกแต่งเป็น pumpkin ยักษ์เลยนะนี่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  โหแบบต้อนรับวันฮาโลวีนเลยนะนี่นะมีทางเข้าไปได้ด้วยนะนี่ แล้วมีกระต่ายข้างในด้วยนะนี่โอ้โหกระต่าย โอ้โหนี่ตัวนี้สีตัวนี้สวยมินินในตาดำนะเนี่ยโอ้โหกินใหญ่เลยมินินนี่กินแล้วกินแล้วโอ้ยอร่อยอร่อย
กระต่ายวิ่งเล่นใหญ่เลยไม่ดูดินะทำไมคะ อยากให้ป้อนแครอทใช่ไหมนี่นะครับเพื่อนๆเป็นความสุขของมินินที่พันสุขฟู้ดแอนด์ฟาร์มนะเพื่อนๆคนไหนตัวนี้มันอยู่ในร่องของดินพอดีนะโหดูดิสบาย
นี่นี่นี่มีรูปมินินด้วยเนี่ยโอ้โหดูดิตอนขี่ม้าอยู่เลย ชอบไหมมินินชอบไหม เอาไหมครับ เอารูปคนอื่นรูปคนอื่นเราไม่เอาสิเรารูปเราเองนะเนี่ยรูปนี้นะ
Okay.
เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆกับความสุขของมินินที่พันสุขฟู้ดแอนด์ฟาร์มนะวันนี้นะเพื่อนๆคนไหนชอบใจก็ลองมาเที่ยวได้นะครับ ฝากกดติดตามช่องมินินฟินเฟอร์เป็นกำลังใจให้มินินด้วยนะครับ วันนี้มินินขอตัวกลับบ้านไปดูรูปต่อนะครับนี่บ๊ายบาย โอ้ได้รูปไปแล้วนะโอ้ดีใจดีใจดีใจ
มินินฟินเฟอร์